เป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่ามีคนไม่ชอบหน้ามากที่สุดคนหนึ่งในลีกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับอาจารย์บัวเขียวคนนี้นะครับทั้งเรื่องของการเล่นนอกเกม การ trash talk อะไรนี่คือมาครบเลยครับผม ไปป่วนประสาทฝั่งตรงข้ามเนี่ยท้าตีท้าต่อยเข้าไปทั่ว ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่ต้องมาเจอกรีนเนี่ยเวลาหลุดเดี่ยวไปแต่ละครั้งเนี่ยต้องคอยมองซ้ายมองขวาตลอดครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเจอวิชาหมัดมวยแน่นอนครับผม แล้วในบางทีเนี่ยการที่แกไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ มันก็เป็นผลร้ายต่อทีมเองซะอย่างนั้นครับ แล้วในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแกก็ถูกมองว่าเป็น overpaid player หรือว่าผู้เล่นที่ได้รับค่าจ้างเกินกว่าความสามารถจริง ๆ ที่มีเนี่ยครับ ก็ถ้าหากว่าเราดูแค่เรื่องของสถิติ แล้วก็ตัวเลขของพี่แกที่ได้สร้างขึ้นในแต่ละฤดูกาลนะครับ มันก็อาจจะพอมีเหตุผลอยู่บ้างแหละครับ ที่มองว่าพี่แกเนี่ยเป็น overpaid player ทำแต้มเองก็ไม่ค่อยได้ด้วยถูกไหมครับ มีแค่การจ่ายบอลและการ steal นะครับที่ดูจะเป็นจุดเด่นทางด้านตัวเลขนะครับของพี่บัวเขียวแกนะครับ แต่จากที่ผ่านๆมานะครับ Draymond Green เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นตัวหลักของ Warriors มาโดยตลอดเลย และยังถูกมองว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอยู่ครับ แล้วเพราะอะไรกันล่ะครับ ผู้เล่นคนหนึ่งที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำแต้มก็ไม่ค่อยดี ถึงได้รับบทบาทตัวหลักของ Warriors มาอย่างต่อเนื่อง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่าพี่แกเนี่ยเป็นผู้เล่นสาย support ที่ทำได้หลายอย่างจริงๆครับ พี่แกเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วสามารถยืนได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 1-5 เลยนะครับ ตั้งแต่เป็นการ์ดคอยถือบอลเนี่ยไปยันเซนเตอร์เลย และถึงแม้ว่าในเกมบุกเนี่ยแกเองจะทำแต้มไม่ค่อยได้ หวังพึ่งไม่ได้สักเท่าไหร่ครับ ถึงแม้จะเป็นจังหวะโล่งๆก็ตามเนี่ย แต่เรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมเนี่ยแกทำได้ดีมากจริงๆครับ การมีพี่บัวเขียวอยู่ในสนามเนี่ยมันมักจะทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยเล่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ภาพที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยคือพี่แกเป็นคนถือบอลถูกไหมครับ แล้วก็เป็นผู้ที่คอยคุมเพื่อนร่วมทีมในสนาม คอยสั่งแผน คอยควบคุมการวิ่งของเพื่อน ถ้าจะบอกว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนที่คอยดึงความสามารถของเพื่อนร่วมทีมออกมา ก็คงจะไม่ผิดนัก ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าวันไหนเนี่ยที่ทีม Warriors เนี่ยมีเคอรี่ลงสนาม แต่ไม่มีพี่บัวเขียวลงสนามนะครับ ฟอร์มของเคอรี่เนี่ยจะดู drop ลงไปทันที เนื่องจากว่าไม่มีผู้เล่นที่คอยมาทำเกม คอยส่งบอล คอย set screen ให้ ความเข้าใจและเคมีของ 2 คนนี้เนี่ยมันเข้ากันดีได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับ สามารถส่งบอลให้ทำแต้มโดยที่แทบจะไม่ได้มองตำแหน่งของกันและกันด้วยซ้ำต่อให้เอา point guard ตัว top ๆคนอื่นในลีกมานะครับ ก็คงจะยากครับที่จะหา point guard คนอื่นที่เคมีเนี่ยเข้ากับเคอรี่ได้ดีมากขนาดนี้ แล้วเรื่องความเป็นผู้นำในสนามของแกเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆครับ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าเวลาที่ Warriors เขาลงสนามเนี่ยคงจะไม่มีผู้เล่นคนไหนที่เหมือนกับโค้ชลงมาสั่งแผนในสนามเองเหมือนกับ Draymond Green อีกแล้วครับ อย่างที่ได้บอกไปครับ สั่งเพื่อนวิ่ง สั่งให้เพื่อนหาช่อง สั่งให้เพื่อนวิ่งตัดอะไรต่างๆ นานาเนี่ยรวมไปถึงการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม น้อยคนมากครับที่จะทำได้ดีเท่ากับ Draymond Green เวลาที่เราเห็นพี่แกอยู่ในสนามเนี่ยภาพที่เราเห็นเวลาที่พี่แกเขาถือบอลเนี่ยครับมันคือภาพผู้นำที่น่าเกรงขามคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับถ้าว่าเขาเห็นเพื่อนร่วมทีมอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยสิ่งที่พี่แกจะทำครับมันคือการสั่งตะโกนสุดเสียงชี้หน้าให้เพื่อนเนี่ยวิ่งตามแผนทันที ซึ่งในทีม Warriors เนี่ยถึงแม้ว่าเคอรี่เขาจะเป็น scorer ที่ดีแค่ไหน เป็น point guard ที่สามารถทำเกมได้ดีแค่ไหน จะสามารถสร้างสรรค์เกมได้ดีแค่ไหน แต่พี่แกก็คงไม่สามารถจะทำอะไรอย่างนี้ได้หรอกครับ มีแค่จานบัวเขียวคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ และในเรื่องของเกมป้องกันเนี่ยครับ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเห็นเขาเล่นนอกเกมอยู่บ่อยครั้งนะครับ และหลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่จังหวะที่ควรจะตัดเกมสักเท่าไหร่ แล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยบาดเจ็บได้เลยทีเดียว แต่เชื่อเลยครับว่าใน NBA เนี่ยมีไม่กี่คนหรอกครับที่สามารถเล่นเกมป้องกันได้ดีในระดับของพี่แกได้ ลองนึกดูนะครับ ถ้าหากว่าพูดถึงผู้เล่นที่สามารถป้องกันกับผู้เล่นได้ทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถจับได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 1-5 ตั้งแต่การ์ดยันเซนเตอร์ มันมีไม่กี่คนหรอกครับในตอนนี้เนี่ยมีคาวายมีเบนซิมมอนส์หลายคนอาจจะเอ๊ะครับ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ว่าเรื่องของการชูตการทำแต้มเนี่ยเบนซิมมอนส์อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องของการป้องกันเนี่ยพี่แกสุดจริงๆครับ แล้วนอกจาก 2 คนที่ได้พูดถึงไปเนี่ยก็มีพี่บัวเขียวนี่แหละครับที่สามารถกันได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 1-5 จริง ๆ และอย่าลืมนะครับว่า starting position ของพี่แกเนี่ยตำแหน่งของพี่แกเนี่ยจริงๆมันคือตำแหน่ง 4 ไม่ก็ 5 นะครับ แต่เวลาที่พี่แกเล่นจริงๆเนี่ยในสนามพี่แกสามารถ adapt ยืนได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 1-5 เลยครับ โอเคแหละอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่สามารถชูตได้แม่น แต่ความเข้าใจในเกมและความเข้าใจในแผนของพี่แกเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นอาวุธชั้นเยี่ยมเลยครับ อย่างที่ได้บอกไปครับ มันมีไม่กี่คนหรอกครับที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ หลาย ๆ ทีเนี่ยฝั่งตรงข้ามสวน fast break มา 3 ต่อ 1 พี่แกคนเดียวยังเอาอยู่เลยครับ หลายครั้งเลยนะครับผม แล้วป้องกันได้โดยไม่ต้องตัดฟาวล์ด้วย ก็นั่นเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย Draymond Green เป็นผู้เล่นคนสำคัญมาก ๆ ของ Warriors จริง ๆ ครับ คิดเห็นยังไงพี่แกเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม